สวัสดีครับวันนี้พามาดูต้นสักนะครับต้นสักต้นนี้ก็ปลูกไว้ประมาณ สิบห้าปีสิบห้าปีอันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับเป็นของไร่ข้างๆกันเขาปลูกไว้เป็นแบบแถวเดียวอย่างเงี้ยฮะเป็นแถวเดียว ยาวไปเลย อันนี้เขาปลูกไว้สิบห้าปีต้นนี้อ่าน้องฟีนอบกอดให้ดูหน่อยสิลูกต้นใหญ่แค่ไหนอ่าเนี่ยอันนี้เด็กเจ็ดขวบนะครับเจ็ดขวบกอด นี่สิบห้าปีนะครับไม่มีการตัดแต่ง ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู ไปปลูกสักแถวเดียวแล้วปลูกทีๆเป็นยังไงนะครับ อันนี้ ต้นนี้ กับต้นนี้ ห่างกันประมาณ สองเมตร นะ สองเมตรครับสองเมตรเศษๆทีเดียว ก็ยังพอใหญ่อยู่แต่สิบห้าปีครับอันนี้สิบห้าปี อ่าแล้วเดี๋ยวไปดู
ตะขาบตัวเล็ก
อ่า ครับมาดูต้นนี้
อาปูไหลเลย
อันนี้ครับ อ่าอันนี้ อันนี้จะห่างกัน นะครับ
สามเมตร
สังเกตนะครับ ต้นนี้
สามเมตร
กับต้นนี้ นะฮะ อ่า
สี่เมตร
มันจะห่างกันประมาณ หนึ่งสองสามเมตรประมาณสามเมตรนะครับ มันจะได้มันจะมีต้นเล็กอย่างนี้จะเป็นต้นเล็ก แล้วก็จะมีต้นนี้ซึ่งใหญ่หน่อยนะครับ ใหญ่หน่อย แล้วก็มาต้นนี้ ที่ให้ดูเมื่อกี้ที่เด็กกอดนะครับ จากต้นนู้นมาต้นนี้ก็ราวๆ แปดเมตร อ่าอันนี้สาม สามตรงนี้สอง สอง สี่ประมาณ เจ็ดแปดเมตรประมาณเจ็ดแปดเมตรนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวอันนี้เขาเป็นชุดแรกที่เขาปลูกไว้แล้วเขาเห็นว่าเอ้ยมันเข้าท่าเว้ยเขาก็เลย ซื้อก้ามาลงอีก แล้วก็ปลูกเรื่อยไปเลยอันใหม่นี้อันใหม่นี้เขาปลูกตอนเนี้ย มันอยู่ที่ประมาณแปดปี แปดปีนะครับแปดปีนี่ มันได้ต้นเท่านี้ เท่านี้แปดปีทำไมถึงได้แค่นี้ ก็ มันทีครับเนี่ยมันทีครับ นะฮะ มันทีครับ เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว มันทีอ่ะ ไอ้ต้นนู้น ต้นนู้น นะฮะต้นนู้นต้นแรก พอผัดมาต้นละเมตรต้นละเมตรต้นละเมตรไอ้ต้นนี้จะใหญ่หน่อย อ่ะเสร็จแล้วมันก็จะเล็กอีก อ่ะต้นนี้ใหญ่หน่อย ถัดไปอันนี้มาสองเมตรละจาก จากเมตรเดียวมาเป็นสองเมตรนะเป็นสองเมตร แล้วก็มาเล็ก อ่ามันก็จะเล็กแล้วก็เล็ก แล้วก็ไปใหญ่ นะครับ ไอ้ใหญ่กับใหญ่นี่ต่างกันประมาณเท่าไหร่ ใหญ่ ใหญ่ต้นนี้ครับ กับใหญ่ต้นนู้นนะครับ มันก็จะต่างกันประมาณ ห่างกันประมาณ เอ่อ สองสี่หกประมาณเจ็ดเจ็ดถึงแปดเมตรมันถึงจะใหญ่อย่างนี้ แล้วถ้าเราไปปลูกที มันก็จะเป็นต้นเล็ก ปัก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 ต้นเล็กๆสองสามต้นแล้วก็ไปใหญ่ต้นหนึ่งอ่าเนี่ย ปลูก ปลูกพอต้นนี้ใหญ่นะฮะ อ่าต้นที่ใหญ่เนี่ยให้ดูเนี่ยอันนี้แปดปี แปดปีนะครับต้นใหญ่ๆอ่ามือกลางไม่มิดละมือกลางไม่มิดละ เสร็จแล้วปุ๊บมาเนี่ยเม็ดเดียว เล็กละเหลือแค่นี้ละ แล้วก็อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะแต่ก็ยังถือว่าเล็กอยู่ไม่เท่าไอ้ต้นนี้ ครับไม่เท่าต้นนี้ แล้วทีนี้ก็เว้น เว้นช่วงไปมาปลูกตรงนี้ปุ๊บอ้าวต้นนี้ใหญ่ อ่าต้นนี้ใหญ่อีกเนี่ยเห็นไหม หลานลงกอดเจ็ดขวบกอด
ครูครับครูครับดู
กอดได้อ่าเนี่ยจับแขนได้พอดีเนี่ยก็จะใหญ่อีก ใหญ่อีกเสร็จแล้ว เว้น อ่านี่สองเมตรสองเมตรทีอีก ทีอีก
แต่แต่ก็มันไม่พอดี
<laughs> ก็ อ่าก็จะเล็กเนี่ยเหลือเล็กเล็กอีก เล็กอีก เล็กอ่าอันนี้จะจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงอ่าแต่วันนี้มันถี่ยิบเลยไง เมตรหนึ่งไม่ถึงเมตรมั่งเนี่ยก็จะเหลือแค่นี้นี่อายุเท่ากันหมดนะ
ครูครับ อันนี้กว้างใหญ่มาก
ใช่อันนี้อันเนี้ยอายุเท่ากันหมด แต่ว่าพอปลูกถี่เมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเนี่ยเมตรหนึ่งก็จะเป็นเหลือแค่นี้ ให้ดูนี้นะครับ มันก็จะเล็กเลยพอปลูกถี่ยิบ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 เนี่ยเล็กไปเลยเล็กยาว เลยปลูกเมตร เมตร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 กว่าเมตรสองเมตร พอถี่ยิบก็จะเล็ก เล็ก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 แล้วก็จะมีใหญ่ พอใหญ่แล้วก็เล็กอีก เล็กแล้วก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงอ่าแล้วก็นี่ทีอีก ทีก็จะเล็กอีกอ่าก็จะมาอ่าเขื่องนิดนึงอ่าอย่างเงี้ย เนี่ยเมตรนึงอ่าพอมาต้นนี้อ้าวเล็กอีกแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็มาเขื่องใหญ่หน่อยคือนี่ต้นนี้กับต้นนี้ ต้นนี้กับต้นนี้ สองเมตรนะสองเมตรก็จะ พอประมาณแปดปีแต่ก็ยังไม่ใหญ่เท่ากับไอ้ที่แปดปีที่ต้นนี้มันห่าง พอต้นกลางนี่เหลือนิดเดียว นะ ต้นกลางนี่เหลือแค่นี้ ครับเหลือแค่กำมือแปดปีเหมือนกัน
ครูครับ
อ่าครับผม แปดปีเหมือนกันแล้วก็นี่ทีอีกแล้วทีแต่ก็ยังโอเคอยู่ยังพอได้นะแล้วก็เล็ก มันจะเป็นใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กรวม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 กันไป นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีตรงที่มันมาตรฐานหน่อยที่ว่า เอ่อระยะมันได้มาตรฐานดี ครับจะเห็นชัดเลย อ่ะดูนะครับ เล็ก เล็ก มาต้นนี้ อ่า อันนี้ใหญ่แล้ว อันนี้ก็ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณ แปดถึงสิบนิ้วละ อ่าสิบนิ้วละ ครับ แล้วก็จะมาเล็ก อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางเหลือ แค่นี้ก็ประมาณ ห้านิ้ว เหลือห้านิ้ว แล้วก็ห้านิ้ว นะห้านิ้วอีก ห้านิ้วอีก แล้วก็จะมาใหญ่ หน่อย ต้นนี้ก็จะประมาณ อ่า หกถึงเจ็ดนิ้วนะ หกถึงเจ็ดนิ้ว แล้วก็ไปเล็กอีก นี่ไอ้ต้นใหญ่กับต้นใหญ่เนี่ย ต้นใหญ่นี้ กับต้นใหญ่นี้ มันจะต่างกันประมาณ หนึ่งสอง ประมาณห้าห้าเมตรนะห้าเมตร ก็จะนั่น แต่อันนี้ก็พูดถึงก็ยังใหญ่ต้นสู้นู้นไม่ได้นะ เสร็จแล้วพอมาเว้นนี่ต้นเล็กต้นเล็ก นะต้นเล็กแล้วก็มาใหญ่อีก อย่างเงี้ยต้นมาตรฐานเขาที่ว่า แปดปีแปดปีก็คือจะต้นเราเรานี้ นะครับก็เราเราเนี่ยแปดนิ้วขึ้นไปนะครับ แล้วก็เว้นเขาเว้นนี่หนึ่ง เอ่อเว้นเท่าแถวมะม่วงเลย ก็ประมาณ ห้าเมตร ห้าเมตรนี่ต้นใหญ่ ต้นนู้นใหญ่แล้วเว้นมาห้าเมตรห้าเมตรก็ใหญ่อีกครับห้าเมตรใหญ่อีกแล้วก็เว้นยาวไป มาต้นนี้ หกเมตร ก็ใหญ่อีก แล้วก็เว้นยาวไปหกเมตรใหญ่อีก ครับ มันบอกถึงอะไรครับมันบอกถึงว่าถ้าเราปลูกสักหรือปลูกต้นไม้ใดๆที่เป็นแบบชนิดเดียวกันน่ะ ไอ้อย่างที่เขาบอกปลูกไปเลยเมตรคูณเมตรอ้อยไร่หนึ่งพันหกโอ้ยตายรวยพ่อค้ากล้าไม้ครับ เพราะว่า พอปลูกไปมันไม่โตหรอกแถวนี้มีหลายแปลงผมเดินดูหมดแล้ว มีหลายแปลงมันไม่โตหรอก ไอ้ที่มันโตเนี่ยคือนี่นี่ขนาดปลูกแถวเดียวนะไม่ได้ปลูกเป็นแปลงนะปลูกแค่แถวเดียวแถวเดียวนี่ยังต้องหก ห้าเมตร ห้าเมตรหกเมตร หรือขั้นต่ำก็ต้องสี่เมตรแต่สี่เมตรในเวลาเท่าเท่ากันน่ะมันก็ย่อมกว่าต้นเล็กกว่า อย่างที่ผมเคยบอกอะว่าหนึ่งตารางเมตรต้นไม้จะโตหนึ่งนิ้ว เมื่อไหร่ที่เขาหาพื้นที่หากินเขาทั้งรับแสงทั้งพื้นดิน กว้างไม่พอ ต้นเขาก็จะเล็กเขาก็จะพยายามทะลึ่งสูงชะลูดขึ้นไป เพื่อหาพื้นที่แห่งตัวเองให้ได้มันก็เล็ก แกน นะครับเหลือเท่าลำขาลำแขนยี่สิบปีแถวนี้มีครับยี่สิบปีเท่าลำขา เออมันไม่ใหญ่ นี่แปดปีครับเนี่ยแปดปีเอาหลานน้องฟินช่วยโอบให้ดูหน่อยครับ น้องฟิน น้องฟิน
มาตรงนี้
ช่วยโอบต้นไม้ให้ต้นนี้ดูให้ปู่ดูหน่อยลูก
อืมก็พอดีแขนอยู่
อ่านี่ อ่านี่แปดปี
ก็พอดีแขน
แปดปีหันดิครับอ่ะพอดีแขนไหม นี่พอดีแขนเนี่ยเด็กเจ็ดขวบโอบพอดีแขนนะครับ ถ้ากลางฝ่ามือวัด ต้นนี้น่าจะได้ราวๆสิบนิ้วขึ้นไป นะแปดปีได้สิบนิ้ว ก็เฉลี่ยแล้วตกอย่างน้อยต้องได้ปีละหนึ่งนิ้ว ปีละหนึ่งนิ้วเนี่ยมันจะต้องเว้น หกเมตร หกหกเท่าไหร่หกหกสามสิบหกเท่ากับว่าเขาจะต้องโตได้ถึงสามสิบหกนิ้วเขาถึงจะหยุดโต อ่าคุณปลูกสองคูณสอง
ยี่
สองสองสี่คุณก็ได้แค่สี่นิ้วครับ
ครับ
สี่นิ้ว
ครับสร้างบ้านอย่างนี้หน่อย
ต้นสี่นิ้วเมื่อไหร่ หยุดโต ครับหยุดโตชะลูดอย่างเดียวแล้วก็ยืนอย่างนั้นเข้าแก่นยืนเดอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหนละเพราะว่า
โอ้ ครับ
พื้นที่รับแสงพื้นที่หากินเขาไม่น้อยไม่ไม่พอ
สร้างบ้านให้หน่อย อย่างเงี้ยสร้างบ้านให้หน่อยเนี่ย
อะไรครับ
เนี่ยเอาปลูกไว้รอบๆบ้านแล้วก็เจาะรูเข้าไป
โอเค
แล้ว
<laughs> หลานฮะซนธรรมชาติครับผมเนี่ยเขาปลูกแถวเดียวนี่ขนาดแถวเดียวนะ
เอา รอบๆต้นไม้นะ
ถ้าว่าปลูกเป็นแปลงเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเป็นว่าหกคูณหกอ่ะ ขนาดปลูกแถวเดียวคุณลองคิดดูถ้าเว้นไม่ถึงหกเมตรมันยังไม่โตเลย อ่า ถามว่าพอหกเมตรเว้นเว้นหกเมตรแล้วทำไมมีต้นไม้อื่นขึ้นหว่างกลางได้ แน่นอนเพราะว่าถ้า ต้นไม้ต่างพันธุ์กัน กินธาตุอาหารต่างกัน การโตช้าโตเร็วต่างกัน ไอ้ต้นสักสูงไปไอ้ต้นใหม่ต้นเล็กก็ขึ้นมารอรออะไรครับ รอต้นสักมึงล้มเมื่อไหร่กูก็พุ่งขึ้นอ่ะอ่าคือกูอาจจะยังไม่ใหญ่หรือใหญ่ได้ก็เพราะว่ากินธาตุอาหารต่างกันอย่างอย่างเห็นได้ชัดอันนี้ถึงจะใหญ่ได้นะครับ ถ้า ถ้ามันเป็นอย่างเดียวกัน กินอย่างเดียวกัน ถามว่า คุณไปนั่งกินอาหารก๋วยเตี๋ยวโต๊ะนึงอ่ะทุกคนกินหวานหมดเลยน้ำตาลแก้วเดียวพอไหมครับไม่พอไม่พอแล้วเป็นอะไรเกิดขึ้นคุณก็กินไม่อร่อยกินไม่อร่อยคุณก็กินได้ไม่มาก กินไม่มากคุณก็ไม่โตก็แค่นั้น นะ ทีนี้เนี่ยแปดปี คุณดูว่าแปดปีอันนี้เป็นของไร่ข้างๆกันนะครับติดกันเขาปลูกเสมอแดนเลย ผมเลยเดี๋ยวจะเอาต้นไม้มาปลูกสู้กับเขาละ ผมคิดได้ทีหลังเขาคิดได้ก่อน เนี่ยแปดปีดูครับมือกลางอย่างนี้ได้แค่นี้นะครับ มีหลานผมโอบเอาโอบที่ลูก เนี่ยต้นนี้โอบไม่รอบแล้วครับ เอาโอบใหม่โอบใหม่ลูกเอาโอบใหม่ อ่าต้นนี้โอบไม่รอบแล้วเห็นไหมแปดปีเด็กเจ็ดขวบโอบไม่รอบแล้ว อ่านี่แปดปีเพราะอะไร
ปูครับหกขวบต่างหาก
อ่าเพราะอะไรคุณดูต้นนี้แปดปีแล้วนู่น อีกต้นหนึ่งครับถึงต้นหนึ่งคือมันทิ้งระยะห่างแต่ระหว่างเนี่ยใกล้ๆมันก็มีต้นอ่า
โอ้ ย เจ็บ ต้นน้ำ
ต้นมะม่วงที่เขาปลูกอยู่ มะม่วงเท่ากับแทบแทบจะอยู่วางกลางเพียงแต่เยื้องไปหน่อย เอ้าก็มันก็เท่าติดกันนะ แต่มันคนละอย่างกันไงคนละสายพันธุ์ไอ้นี่รากกินลึกไอ้นู่นรากกินตื้น นะมันคนละสายพันธุ์กัน มันก็เลยโตผิดกันนั่นนะก็ยังโตนู่นก็โตใหญ่นั่นก็ใหญ่นะครับอันนั้นก็เกือบสิบนิ้วเหมือนกัน อันนี้ไปสิบสองนิ้วแล้วแปดปีสิบสองนิ้วเท่ากับเกินเกินปีละหนึ่งนิ้วนะ แล้วด้านนี้มันก็โล่งไงเขาปลูกแล้วมันตายมั่งอะไรมั่งก็โล่ง นะ เพราะนั้นผมบอกเลย ใครที่บอกยัดไปเลยยัดไปเลยโอเคถ้าคุณจะปลูกป่าให้มันเป็นป่าจริงๆโดยที่แบบ ไม่ได้หวังจะเอาต้นไม้นะไม่หวังจะเอาเนื้อไม้มันได้ครับปลูกไปเลยเออผมก็ไม่ว่าหรอกผมก็รวยคนขายกล้าด้วย คุณก็ ปลูกไปแต่จะไปหวังว่า ฉันจะมีไม้ขายตอนแก่ฝันครับฝันลมๆแล้งๆเลยอ่าเนี่ยพอ พอหลุดต้นใหญ่นู้นนะครับมาสองต้นที่มาเป็นต้นใหญ่แล้วพอมาตรงนี้ปุ๊บทีเลยจึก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 ต้นละเมตรต้นละเมตรครับเป็นไงฮะแปดปีอายุเท่ากัน เนี่ยอ่าเดี๋ยวดูต้นนี้ แปดปี แปดปีเท่ากัน อ่าเนี่ยแปดปีเท่ากันเป็นไง เพราะว่าอะไรมันเมตรเดียวอ่ะ อ่าน้องฟินยืนกลางแขนนี้สิลูก น้องฟินยืนกลางแขนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลูก
ตัวนี้เหรอ
อ่าตรงนี้น้องฟินยืนกลางกลางแขนตรงนี้ อ่ากลางแขนเลยลูกกลางแขนอ่าเนี่ย อ่าจะเห็นไหมครับว่า เด็กแค่กลางแขนมืออ่ะเมตรเดียว นะฮะ เมตรเดียว เมตรเดียวมันไม่โต อันนี้พอได้อันนี้อันนี้แปดปีเท่ากับห้านิ้ว อ่าห้านิ้วแปดปีเท่ากับห้านิ้วแล้วก็ไม่โตพอไม่โตปุ๊บ มาต้นนี้ อ่ะต้นนี้ใหญ่หน่อย ต้นนี้แปดนิ้ว เสร็จแล้วมันก็มาอะไรครับอีกเมตรหนึ่งถัดมาก็เล็กอีก เล็กอีก
เล็กอีก
แล้วก็มาใหญ่ขึ้นมานิดนึง
เล็กอีกอีกแล้ว
นะแล้วก็เล็กอีก อ่า
เล็กอีกอีกแล้ว
คือไม่มีต้นไหนถึงสิบนิ้วละเพราะมันถี่ละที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 เล็ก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 มาแล้วก็มาใหญ่
ครับ
ใหญ่อันนี้ก็ยังไม่ถึงสิบนิ้วอันนี้ก็ยังประมาณเจ็ดนิ้ว หกนิ้วเจ็ดนิ้วนะครับหกนิ้วเจ็ดนิ้วแล้วก็มาเล็กอีก แล้วก็เล็กอีก แล้วก็มาใหญ่นิดนึงหกนิ้วอ่าเนี่ย เนี่ยครับคือเหตุผลว่า ทำไมเราถึงจะต้องปลูก
ครูครับ
ต้นไม้ ครับ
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 ครูพาหนูไปถึงบ้านหน่อย
โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆทำไมเราถึงจะต้องปลูกต้นไม้ให้มันห่าง ให้มันมีพื้นที่ ตามสูตรผมเลย หนึ่งเมตรหนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้วหนึ่งเมตร
ปูดสองคูณสองก็เท่ากับสองสองสี่ก็เท่ากับได้สี่นิ้วอ่า สองคูณสามอ่าสองสามอ่าสองคูณสามสองสามหกก็โตแค่หกนิ้ว อ่าโดยประมาณเลยมันจะพอด้านก็จะหยุดโต
ครับอย่างไร
อาจจะโตขึ้นแต่ช้าหรือ
ครูครับ ครูครับ
หรือ ต้นใดต้นหนึ่งหยุดโต แล้วไอ้ต้นข้างๆโตแทน ไอ้อย่างนี้ได้ เพราะว่ามันก็เท่ากับอีกต้นหนึ่งกูไม่โตละกู drop ตัวกูเอง แล้วไอ้ต้นหนึ่งก็ใหญ่ไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
เพราะว่ามันจะเฉลี่ยอาหารกันมา มันก็กลายเป็นว่าอย่างที่ผมบอกหนึ่งหนึ่งเมตรหนึ่งนิ้วหนึ่งตารางเมตรต่อหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วปุ๊บอีกต้นไม่โตอีกต้นก็จะต้องโตแทน อีกต้นหนึ่งไม่โตมันอยู่อย่างนั้นก็อยู่อย่างนั้น เหมือนอย่างที่เราเห็นนะมันมันใหญ่แล้วก็จะมีต้นเล็ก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 แซมกลางอ่ะอย่างเงี้ย อันนี้มีต้นอันนี้ใหญ่หน่อย อันนี้ก็ประมาณแปดนิ้วนะฮะ แล้วก็มันมีต้นมะม่วง แล้วก็มีต้นอะไรนี่ขึ้นตรงกลางอุ้ย
โอ้ครับหยุดก่อนหยุดก่อน
แล้วก็มีอะไรขึ้นตรงกลาง พอมีอะไรขึ้นตรงกลางมันขึ้นได้ เพราะมันคนละพันธุ์กัน ต่างสายพันธุ์กันมันอยู่ได้ แล้วก็มามีต้นสัก เนี่ยต้นสัก พอเป็นต้นสักอันนี้ อันนี้เหลือประมาณหกนิ้ว แล้วก็ แปดนิ้ว นะครับ
โอ้ครับ
แล้วก็จะเริ่มเล็กละเล็กละอ่ะแต่ก็มีมะขามไปแซมอีก มันมันขึ้นเองอะแซม แล้วก็ อ่าเหลือหกนิ้ว เหลือสี่นิ้วสี่นิ้ว
ห้านิ้วหกนิ้วเจ็ดนิ้ว
ห้านิ้ว เนี่ย แล้วก็ไปมีห้านิ้ว แล้วก็ไปใหญ่แปดนิ้วอีกต้นหนึ่งอ่า อย่างเงี้ยไหม
แปด
แล้วก็อ่า ตรงนี้เห็นชัดหน่อย ไอ้ตรงนี้แปดนิ้วนะครับ แปดนิ้ว พอแปดนิ้วปุ๊บ ตรงนี้ เล็กสามนิ้ว สี่นิ้ว สามนิ้ว ครับ แล้วก็มาแปดนิ้วอีก เห็นไหมครับ ต้นละเมตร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  เกิดอะไรขึ้นต้นละเมตร มันจะมีต้นเล็กไปสามต้นคือหยุดโตละไอ้ต้นใหญ่ต้นนู้นถึงจะโต โตไปได้ เพราะว่า จะต้องมีตัวที่หยุดโตให้เขา ก็บอกว่าปลูกได้ทีอะแต่ถ้าเกิดมันแข็งแรงเหมือนกันหมด มันไม่มีต้นใดโตมันก็จะเท่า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 กันหมด มันก็เล็กเท่ากันหมด แต่ถ้ามีต้นใดต้นหนึ่งยอมแพ้หยุดโตก่อน แล้วให้อีกต้นหนึ่งเสียสละให้ต้นโตมันก็จะได้ แต่ก็อย่างที่บอกอะปลูกไปทำไม ถี่ขนาดนั้น เออ ในเมื่อมันไม่โตอะ แล้วเสียเวลาแล้วถ้าเกิดปลูกเป็นแปลงอะไอ้ไอ้ต้นข้างนอกจะโตหมด แต่ยกไว้ได้ต้นข้างใน ก็จะเท่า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 กันหมดเลยแล้วไม่โตแปดปีสิบปี คุณยังขายไม้ไม่ได้เลยยี่สิบปียังขายไม้ไม่ได้เลย อันนี้แปดปีขายได้ละแน่นอนละ ผม ผมเพิ่งจะตื่นรู้ แต่ก็ศึกษามานานแต่ก็ตื่นเพิ่งจะมาตื่นรู้ พอตื่นรู้ปุ๊บผมปลูกเลยครับ เขาปลูกเสมอแดนเลยห่างแดนบางทีแค่ห้าสิบเซน ผมก็เลยเอาวัดจากเขามาสองเมตรผมปลูกสู้บ้าง ก็ แต่ผมไม่ปลูกสักนะ เพราะว่าอยู่ใกล้กันแล้วเขาปลูกสักเราปลูกพยุงนะครับ ปลูกพยุงปลูกกระพี้เขาไฟปลูกประดู่แทน เราไม่ปลูกสัก เพราะสักเขาเป็นแถวแล้วเราไปปลูกก็เท่ากับไปแย่งอาหารกันมันก็จะไม่โตอีก ครับ ไอ้โตไม่โตผมไม่รู้อะก็ ยันกันไว้ก่อน ในเมื่อเขาปลูกแล้วก็ปลูกฝั่งนี้ยันกันครับ แต่แค่ชี้ให้เห็นว่าปลูกที มันไม่โต นะ จะเจอหลายคนที่ปลูกไว้เป็นแปลงๆแล้วมันไม่โต ทีมะม่วงครับมะม่วง มะม่วงเรายังปลูก เจ็ดเมตร คูณ ของผมนี่เจ็ดคูณสี่เนี่ยผมเอาในแถวนี่ถี่เพราะผมทำต้นเล็กต้นเตี้ยนี่เป็นมะม่วงแก้วขมิ้น ยังปลูกเจ็ดคูณสี่แต่ทีไม้ป่าจะเอาเมตรคูณเมตร สองเมตรคูณสองเมตร เออ ทีมะนาวอ่ะ เออมะนาวเนี่ยมาเราไม่ได้เอาต้นนะเอาลูกมัน ยังปลูกหกคูณหก เออยังปลูกหกคูณหก แต่ พอเวลาปลูกไม้ป่าจะเอาสองคูณสองจะเอาต้นมันแต่จะเอาสองคูณสองเออ แล้วมันจะได้ไหมอ่ะทีมะนาวเนี่ยหกคูณหกหกคูณหกไร่หนึ่งได้สี่สิบต้น แต่พอปลูกไม้ป่าจะเอาพันหนึ่งจะเอาต้นเอาไร่ละพัน เออมันจะเอาที่ไหนมาโตอ่ะ ใช่ไหม มันโตไม่ได้หรอก <laughs> มะนาวเนี่ยขนาดหกคูณหกเนี่ย มันยังชนกันเลย พุ่มมันมาชนกัน พุ่มมันมาชนกันมันก็จะได้แต่เนี่ยฮะมะนาวหกคูณหก นะครับ พุ่มมันก็จะมาชนกัน เนี่ยมาชนกัน อ่า อันนี้อันนี้ผมปลูกไว้สี่ สี่คูณเจ็ด ในแถวนี้ผมปลูกเจ็ดเพื่อยาวรถไถน้อยนี่วิ่งฉีดยาได้ อ่า ทีนี้เวลาพอสี่ ถ้าเราปลูกต้นไม้นะครับไม้ป่าถ้าสี่คูณเจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดต้นไม้เราจะโตได้ถึงยี่สิบแปดนิ้ว นะครับ ถ้า ก็คืออายุสูงสุดมันอะมันใหญ่สุดได้ยี่สิบแปดนิ้วได้เท่านั้น นะครับแต่อาจจะมีบางต้นใหญ่บ้างเล็กบ้างมันก็จะเฉลี่ยกันไป แต่แต่ก็ยังใหญ่อะเปอร์เซ็นต์ใหญ่ที่ใหญ่มันมีเยอะดีกว่าไอ้เม็ดคูณเม็ดเม็ดสองเม็ดนี่จบเลยอย่างที่บอกอะ สองสองสี่ก็ได้โตสี่นิ้วหยุดโอ้ยเดี๋ยวนี้มีหลายแปลงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูว่า ไอ้สองคูณสองอะมันได้เท่าไหร่มันได้ได้กี่ต้นเนี่ยส่วนใหญ่จะต้นเท่านี้ครับเท่าต้นมะม่วงผมเนี่ย <laughs> ได้แค่เนี้ย ได้แค่เนี้ยต้นสักเขาอะ แล้วไม่ใช่ปลูกน้อยๆนะตั้งแต่ผมมาที่นี่ผมมาที่นี่ครั้งแรก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบนี่ผมเห็นตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นละว่าเขามีเขาปลูก จนทุกวันเนี้ยมันสองพันห้าร้อย หกสิบสาม เท่าไหร่แล้วยี่สิบสามปีมันก็ต้นเท่าเท่าม่วงผมเนี่ยมันไม่โต ได้แค่นั้นจริงๆก็แต่ก่อนเขาความการปลูกเขาคงคิดว่าเออมันจะใหญ่จะโตจะเป็นเงินภายภาคหน้าในยี่สิบปีสามสิบปีจะได้ตัดขาย แต่ปรากฏว่ามันได้แค่สี่นิ้วตัดไปมันก็ได้เป็นไม้เอาไปเอาไปทำเป็นไม้จ้อย นะครับ มัน ไม่โต ผิดหวังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากผิดหวัง วันนี้อย่างงกครับ เอาแต่พอดี อย่างน้อยก็ให้สี่คูณสี่ อ่าสี่คูณสี่สี่คูณหก เอาจะเอามาตรฐานเลยก็สี่คูณหกหรือหกคูณหกได้ยิ่งดีนะครับถ้าคุณปลูกทีคุณต้องสางออกสางออกแล้วไปทำอะไรไม้ขนาดเนี้ยเท่ากับมือเอาไปทำอะไรได้ มันไม่ใช่ไม้สนอ่ะมันไม่ใช่ไม้ยูคาที่ว่าตัดไปทำเสาเข็มไม้สักอันเท่านี้เอาไปทำอะไรอ่ะ อ่ามันทำอะไรไม่ได้ นะครับ ครับฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ